เฮ้ย
กระดกนมแล้วเมาเลย เด็กดูเยอะ
มันเศร้า
เดี๋ยว เนี่ยกินไว้เนี่ยเก็บด้วยเนี่ย
เชื่อไหมมันก็ต้องมีคนลุ้นแบบเราเอ๊ะ
ขยะ
โห
ผมว่าไม่
ขอโทษว่ะ
ตอนแรกนึกว่าคิดว่าคนเดียว ไปมา
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้นม กินแล้วเมาด้วย
กินแล้ว เออ ไว้ก่อน <laughs> ฝากไว้ก่อน
เสียดายของ
คุณรักค่ะเอากระดาษทิชชู่หมดทำไงดี
ฝั่งโน้นมีป่ะ
ไม่เป็นไร
จะเติมมา
มีแบบอะไรเนี่ยนุกนิก พูดไม่ออก
คืนนี้ฉี่รดที่นอนแน่เลยกินเยอะขนาดนี้
เดินโฉบโฉบ ไร้สาระ บอกใครเปล่า โอ้ยหล่อเท่หล่อหล่อไปหมดอ่ะ
เธอได้ยินไหมเอ้ยเดี๋ยวมอไซค์จอดอยู่เดี๋ยวไปละ
โอ้ไม่ใช่ครูมาอย่าคิดเลยอย่าคิดโหไม่ใช่ครูมา
เฮีย
ถามจริงทำไม
ครูไม้เขาหล่อจริงไงแต่เฮียไม่อ่ะ
แขนพี่เล็กไปเลยอ่ะ
ให้เอาอะไรให้มันใหญ่กว่านี้หน้าตัวเองก็นิดนึง ขาก็นิดนึง
แล้วทำไมต้องทำอยากให้ตัวเองหล่อเหมือนครูไม้ด้วยอ่ะ
มุ่งอย่างนี้ล่ะ
ฮะ
คิดเหมือนกันเลยวะ
ก็คุณมาข้างนอก
You know เข้าใจไหม
จะลุ้นอยู่เนาะ
เข้าใจไหมว่าน้องเขินเนอะ ไปละ
ชอบคนเรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ คนละทาง
เห็นปะพอถึงเวลาจริงแล้วสเปคไม่สำคัญเลย
อยู่ที่สายลูก
ความใกล้ชิดด้วยแหละ
เฮีย
ความใกล้ชิดด้วยแหละ
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ ตลกดี
ลอยก็เป็นยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนเป็นวิญญาณคือเห็น
เมื่อเพื่อนรักกลายเป็นว่ารักเพื่อนฟังแล้วดูเหมือนว่าไกลกันจริงๆแล้วคำนั้นมันห่างไกลเมื่อความรักฉันเป็นเหมือนอากาศที่คอยเคียงข้างเธอเรื่อยไปไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมว่าใครรักเธอ
อยู่คนสุขมีความสุขขึ้นต้นไงวะลืมไปแล้ว
ไม่รู้ว่า คือก็
เมื่อกี้เนี่ยเหรอล่าสุดนี้เนี่ยเหรอ
ที่พี่เล่นกันตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเอง เห็นที่เขาเขียนให้กันปะ ที่นั่นเขียนอะ
ทำไมอ่ะ
ที่ตอน
เขียนที่ไหน
ไฟ ตอนที่ส่งโควต้าที่แบบเครียดอะที่เขาเครียดอะแล้วแบบเขาเขียนให้อะ
อ๋อ
you know if the
ไม่เห็นเขียนว่า
yeah เขาไม่เห็นเหมือนกันแต่คือมันแบบเขาสังเกตมาตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นแล้วเขาเพิ่งมาเห็นหลักฐานนะเขารู้
อาการ
แน่
ฮะ
เอาอาการครับ
you know
พวกเรามีไวรัสทุกคนนะครับ
เฮ้ยเป็นไร
you know
ไม่มาเรื่อง
เปิด
yeah
เป็นเรื่องของพี่เขาเราไม่
เผย ไม่อยากรู้อ่ะ
ไม่ได้ละ แต่นิสัยผู้หญิงไง
มันจะไม่มีอะไรก็ได้จริง
อืม
อืม
น่าหนอ แต่มันก็น่าคิดอะ
คือแอบคิดไงแต่เขาแบบ
นึกว่าฉันจะคิดคนเดียวเหมือนกัน
อืม
อย่างที่เห็นคือ
อืม
ไม่ใช่ว่า ฉากเนี้ย จำได้ปะ เป็นพี่ออฟอะถ้าไม่รู้สึกอะไรไม่ทำหรอก